ค่ายปล่อยเพลงแบบนี้ออกมาได้ยังไงคิดยังไงเอาสมองส่วนไหนคิดแต่งเพลงอย่างนี้อะไรเงี้ยเธอมันมีแต่คำรุนแรง เหยียบย่ำให้ต่ำตมในจิตใจของเราอะ
กระทบใจเราแค่ไหนกับคำด่า
กระทบอยู่แล้วถามใจใครก็ต้องกระทบ คนเกลียดเป็นล้าน คนมาร้องหน้าเวทีเป็นร้อยพี่จะต้องเลือกเอาคนร้อยหนึ่งนะเพราะเขามาร้องเพลงดังกระหึ่มส่วนคนด่าเป็นล้านอ่ะเขาไม่ได้มายืนด่าเราเป็นล้านคนเขาด่าในโซเชียลเราจะต้องปลอบใจตัวเองว่าโอเคหญิงลี คนเป็นร้อยเป็นพันอยู่หน้าเธอเธออย่าเอาคนเป็นล้านที่ด่าเธอมาให้จิตใจของเธอต่ำ ทุกครั้งที่หญิงจะบอกว่าตัวเองลำบากในวันนี้ หญิงจะบอกตัวเองให้ย้อนกลับไปตอนไม่ดัง
เรื่องที่บอกว่า ไม่รู้ไปตัดพ้อหรืออะไรที่โพสต์แล้วก็ไม่รู้ช่วงนั้นอารมณ์ดาวหรือยังไงนะที่บอกว่า ถ้าวันหนึ่งฉันตายไปฉันขอบริจาคทรัพย์สินที่ฉันมีให้กับการกุศลอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
อยากให้พี่หญิงลีแชร์ความคิดตรงนี้มาหน่อยระบายออกมาก็ได้ครับ